สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาร้าน ยุ้งข้าวครับ ยุ้งข้าวพนัสนิคม มาสั่งซื้อข้าวผัดปูครับ ข้าวผัดปู กลับไปกินที่บ้าน ซื้อข้าวผัดปูไปให้แม่นะ กินที่บ้าน เดี๋ยวรอมาชมบรรยากาศร้านค้ากันนะครับ นี่ครับ ร้านค้าครับ นี่เคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์รับแขกครับ นี่ครับ ร้านกว้างขวางนะฮะ ร้านกว้างขวาง
ผัดทะเลผัดปูเนี่ยเม้งผัดปู ผัดปูใหญ่
ผัดปูใหญ่ครับ ผัดปูใหญ่ครับ บรรยากาศร้านค้าครับ นี่ครับ จะเวียนหัวหน่อยนะ จะหมุนไปหมุนมา หมุนไปแล้วก็หมุนมา นี่ครับ นี่เจ้าหน้าที่บริการ กำลังขมักเขม้นนะครับ ลูกวันนี้ลูกค้าเยอะครับ อ่า มีของเล่นเด็กด้วยนะครับ นี่ครับ ของเล่นเด็กฮะ ใครมีเด็กเล็กเด็กอะไรก็มาเล่นได้นะครับ เครื่องเล่น เครื่องเล่นเด็กนะครับ มีเด็ก เด็ก ใครมีเด็กมาก็มาเล่นได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เฒ่าแก่กำลังเข็นน้ำมานะครับ นั่นเป็นเฒ่าแก่นะครับนั่นนะ เฒ่าแก่กำลังเข็นน้ำมานะครับ ขยันมาก เฒ่าแก่ขยันมาก อันนี้ลูกน้องกำลังเดินไปรับแล้วครับ ลูกน้องเดินไปนะ แต่ไม่ไปรับฮะ ฉากไปเลยครับ เข้าครัวไปเลย อ่า เฒ่าแก่เข็นน้ำมานะครับ เข้าครัวไปแล้วฮะ ตอนแรกนึกว่าลูกน้องจะไปช่วยที่ไหนได้ ลูกน้องเข้าครัวไปเลยฮะ ตรงนั้นเป็นครัวนะครับ สำหรับปรุงอาหารนะครับ อ่า เฒ่าแก่เข็นรถกลับไปแล้วครับ เอาน้ำมาลง อ่า เฒ่าแก่เดินกลับมาแล้วครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะ วันนี้ วันนี้ไม่ได้มานั่งกินที่ร้านนะครับ สั่งข้าวผัด ปูไปกินนะครับ สั่งไปฝากแม่นะครับ แล้วก็ไปแบ่งแม่กินด้วย <laughs> หนึ่งกล่อง แบ่งแม่กิน คนละจาน คนละจาน นี่ครับ ร้านค้ากว้างขวางนะฮะมีชั้นบนด้วยชั้นล่างด้วยมีแอร์ด้วยนะครับ ใครมี ใครมาทานอาหารมาประชุมก็มีห้องประชุมครับมีห้องแอร์ฮะ มาได้ อ่านี่ถ้าแกเรียกลูกน้องแล้วถ้าแกเรียกลูกน้องแล้วอ้าอ้าชื่ออ้าครับลูกน้องชื่ออ้า อีกคนชื่อหุบฮะ ลูกน้องอีกคนชื่อหุบอีกคนชื่ออ้า เนี่ยฮะ เรียกได้ยินเสียงว่าอ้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 า เราลูกน้องกินข้าวอยู่บอกว่าเฒ่าแก่บอกว่ากินข้าวเสร็จแล้วมามาช่วยกัน มาช่วยกันทำงาน เฒ่าแก่ใจดีมาก เนี่ยมีเครื่องเล่นนะครับมีเครื่องเล่นนะฮะเครื่องเล่นเครื่องเล่น เครื่องเล่น มีที่นอนด้วยนะฮะพักผ่อน เดี๋ยวไปดูที่นอนนะฮะที่นอนพักผ่อน สำหรับนั่งพักผ่อนนะฮะ นี่ครับที่นอนครับ ที่นอนนั่งเล่นนะอยู่นี้ครับมีที่นอนนะ นอนตรงนี้เลยครับนอนตรงนี้เลยครับ มีนั่งเล่นนั่งอะไรสบาย สะดวกสบาย ใครมาก็อย่าลืมนะครับมีกาแฟด้วยนะฮะกาแฟบริการ กาแฟขายเป็นแก้วก็มีฮะ นี่ฮะชงกาแฟสถานที่ชงกาแฟอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้ไม่ได้เปิดเพลงดีหน่อยฮะไม่ติดลิขสิทธิ์ วันนี้ไม่มีเพลงนะฮะ
บอกน้องคนนี้มีนกเป็ดน้ำนะกินแก้มเบียร์เย็นๆได้นะ
อะไรนะคะ
นกเป็ดน้ำผัดเผ็ด
นกเป็ดน้ำ
โอ้โห
เอาสั่งไปแล้วเหรอ
นกเป็ดน้ำ มีนกเป็ดน้ำนะฮะ ใครมาปล่อยก็ไม่รู้ฮะหรือหลงมาก็ไม่รู้ฮะ ในครัวกำลังทำอาหารขมักเขม้นนะฮะลูกค้าเยอะวันนี้ ต้องใช้เวลาสักครู่นะครับ นี่ครับ มีเพลงนะฮะมีทีวีนะฮะ
บอกเขาบอกของมาแล้วสั่งบอกเนี่ยระวังรถอ่ะ โอเคไหม โอเคเปล่า บอกกิน
มีตู้โชว์นะครับ ตู้โชว์ดูดูตู้โชว์หน่อยนะฮะตู้โชว์ตู้โชว์นี่ครับ ตู้โชว์ครับ ตู้โชว์ สวยงามมากครับ ตู้โชว์ ตู้โชว์ด้านนี้นะฮะอันนี้ ด้านนี้เป็นห้อง ห้องจัดเลี้ยงนะครับ ห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมกินได้ฮะเอามีเพลงนะครับ มีเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวต้องคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ มีเพลงฮะถ้าแกมาเปิดเพลงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ